นี่จะมาเปิดบล็อกไอเศียร เศียรพ่อแก่อย่างนี้นะครับ อันนี้พอดีผมวาดไปแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่ นึกขึ้นได้ผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็ทำตัวตัวผู้นะครับ ใช้อะคริลิกก็ ดูความหนานะครับว่าเราจะดันโป่งได้ขนาดไหน ระดับนี้ก็สามมิลก็น่าจะได้นะครับ ดูนะครับ ใช้พวกเพจช่วยนะครับ ช่วยในการ ทำบล็อกนะครับ ก็วาด วาดพระลงไปก่อนนะครับ
ฝน พรำรินครั้งฉันพบเธอ แววตาของเธอยังคงเป็น ตรึงในใจไม่ลืม รักเรา ยังไม่เก่า ใช่ไหมหรือการเวลา
นี่ครับก็จะได้อย่างนี้นะครับ เวลาเราเปิดบล็อกอะเราอย่าให้เกินเส้นเข้ามาด้านในนี้นะครับ ด้านในเนี้ยเราอย่าให้เกินเข้ามา อยู่รอบนอกได้ดูความสวยงามนะครับ นี่ผมใช้เพจวงรีนะครับ ดูว่ามันจะ เดี๋ยวขอเก็บพระก่อน
คนไกลยังคงหวั่น
เส้นนี้นะครับ
เขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล มา
เพจตรงนี้มันจะมีแนวให้เรานะครับ มีไกด์ให้เราเนี่ย ขีด
ยังค้างในยามเช้า
เพจต้องหาเพจพวกที่เป็นยางพารานะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะได้มาตรฐานหน่อย ถ้าเพจตรงเนี้ย ไอ้เส้นมันจะไม่ค่อยได้มาตรฐาน แล้วก็สองอันเราก็ ดูให้มันได้กันนะครับ
เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน
นี่ก็จะได้ประมาณนี้
คนไกลยังคงหวั่น
แนวโค้งเนี้ยเราจะใช้ถ้าเราใช้เพจอ่ะ มันจะโค้งได้พอดีนะครับ เราก็ขยับดู ว่าประมาณไหน เนี่ยครับ เราดูที่เส้นของมันอย่างนี้ มันจะตรง นี่ครับ ก็จะได้แล้ว เปิดบล็อกพวกนี้ครับ ถ้าเกิดเราทำเว้าเข้ามาตามเนี้ย มันจะเดินน้ำยายาก แนะนำให้เรามุมแหลมๆเงี้ยเรา นั่นเลยนะครับ นี่นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเราก็ใช้พวกเพจตรงเนี้ยวัดดู ว่ามันจะประมาณไหน
คนไรยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา
นี่ครับ ด้านบนก็ใช้วงกลม
เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล
นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ตัดตัดทำเส้นนี้ลงมา ลองเอา มาทาบดูครับ ไม่ให้เส้นที่เราวาดเลยครับในพระ เพราะเดี๋ยวเวลาใส่ฝามันจะใส่ไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ลองเลื่อยออกมานะครับ ครับแต่งมาแล้วก็ จะได้ประมาณนี้นะครับตัวผู้ เราก็ลองเอา เศียรมาทาบดูนะครับ ดูว่าไม่ให้ ไม่ให้เล็กไม่ให้บล็อกตัวผู้เล็กกว่าพระนะครับ เพราะเวลาเราปิดฝามันจะปิดไม่ได้อ่าประมาณนี้นะครับ นี่เราก็มาทำบล็อกตัวเมียนะครับ สำหรับ สำหรับมือใหม่นะครับ อาจจะ ทำบล็อกตัวเมียให้หนากว่านิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อเวลามันจะช่วยเพิ่มแรงกดเรา สมมุติสามมิลเงี้ยเราก็เอาบล็อก บล็อกตัวเมียสักสี่มิล ก็ได้นะครับ มันจะช่วยลดแรงกด อันนี้จะสามมิลเท่ากันครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้สามมิลเท่ากัน เดี๋ยวแล้วผมจะเสริมตรงนี้เอา เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ แล้วผมจะตัดเอามาแปะตรงนี้ ให้นี้มันหนากว่าเดิมนิดนึง มาดูนะครับ อันนี้เป็นดินสอเปิดบล็อกนะครับหนึ่งมิล สำหรับมือใหม่ก็แนะนำให้ มิลก็กว่านิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะ กดฝายากหน่อย นี่นะครับ เดี๋ยวตัดเลื่อยออกมานะครับ นี่ครับเลื่อยออกมาแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับเราก็ลอง ลองทาบดูนะครับ อันนี้ จะเปิดให้กว้าง ผมจะเปิดสักหนึ่งมิลนิดๆนะครับหนึ่งมิลกว่าๆเพื่อให้เรากดง่ายนะครับนี่ ลองพลิกดูนะครับถ้าเกิดมันพอดีเราก็เวลากดเราก็ไม่ต้องพลิกบล็อก อย่างเงี้ย นิดหน่อยอย่างเงี้ยไม่ต้องพลิกนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ อะคริลิกขนาดเท่ากันนะครับแปะไว้อย่างนี้ เพื่อช่วยเพิ่มแรงกดเรานะครับถ้าเราไม่ต้องพลิกบล็อกเรา เอาน้ำยา น้ำยานั่นใส่เลยนะครับ นี่ครับเวลาเรากดอ่ะ เรามันจะเพิ่มแรงเราได้มันจะเหมือนอะคริลิกเราหนาขึ้น เนี่ยนะครับ กรณีไม่ต้องพลิกบล็อกนะครับเดินน้ำยาติดได้เลย แต่ถ้าต้องพลิกบล็อกถ้าเกิดเรา ทำซ้ายขวาไม่เท่ากันอ่ะ เราต้องพลิกบล็อก เพื่อเวลาเราประกบฝา มันจะเท่ากัน มุมเหลี่ยมมันจะเท่ากันนะครับ ทำให้แต่งง่ายแต่ถ้างี้ไม่ต้องพลิกนะครับ ถ้าเราทำซ้ายขวาเท่ากันเราไม่ต้องพลิกเราก็เดินน้ำยาติดเลยนะครับ ถ้าต้องพลิกบล็อกก็ใช้กาวสองหน้านะครับ กาวสองหน้าแปะมันดึงสามารถดึงออกได้ เดี๋ยวมาลองกดดูนะครับ
คิดถึงกลิ่นดิน ตรงที่ฉันนั้นพลัดพรากมาไกล
มาลองกดดูนะครับ
คิดถึงอ้อมกอดของเธอคนนั้น คนที่รู้ว่าฉันทำเพื่อใครร้อนแรงมาเนิ่นนาน คิดถึงเธอขาดใจ ป่านนี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไรเมื่ออยู่ไกลแสนไกลความผูกพันความห่วงใยนานเท่าไรรู้ไหมฉันยังจำ
อยากสู้
รู้ไหมฉันยังไม่ลืม
แป๊บ
เร็ว
ตรงนี้ยังมืดมนยังเงียบเหงาเหงาเหลือเกินมีคนเป็นล้านก็เท่านั้นในเมืองที่มีผู้คนมากมาย
แป๊บนึง
ยิ่งเหงาในใจเท่าไรยิ่งคิดถึงเธอ ชีวิตคนเราทำไมต้องแข่งขัน ร้อ คนเราทำให้มีจิตใจ แต่ฉันจะต้องอดทน
นี่นะครับ อันนี้เป็นฝาหลังที่ผมจะไม่ให้สูงมากนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวฝาหน้าเราจะสูง สูงเยอะเลยละฝาหน้า ถ้าหลังสูงไปด้วยมันก็จะดูไม่สวยครับเนี่ย ผมจะเอา ฝาหลังจะให้นูนนิดเดียวนะครับ นี่นะครับ มันจะเราจะกดง่ายนะครับ ขอบก็จะตั้ง เป็นสัน แป๊บนะครับ เอา โทรศัพท์ออกก่อน ให้ดูชัดๆนะครับ
มานานแสนนานเท่าไรยังคงรอ ระแวงทุกวิธี
ไม่โฟกัสซะแล้ว
เธอไม่เคย
เนี่ยครับ มันก็จะเป็นสันขอบมันจะคมนะครับ
สายตา
ขอบจะคม
ไม่มี
นี่นะครับ ลองมาทำดูนะครับ
เธอนั้น